เอามาให้จานหนึ่งสูตรสวดโจโก้เลย
ครับ
โอ้ยมันคักแต่นอแนวกินถือใจว่าท่าน
โอ้คือของของมักเจ้าของ
ถือของมาจากของผมเลยว่า
อ่ะครับผม สวัสดีครับพ่อมงคลครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
อืม โอ้โดนเรามาพ่อกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สวัสดีพ่อมงคลครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ลูกศิษย์ก้นกุฏิ
ได้
ของเกียรติตุก อืม
สามสิบแปดงวด
เออ ถือกันมันจักงวด ถือมานี่จักงวดเหรอพ่อ
โอ้ยมันก็นับบ่ได้เนาะมันก็อาทิตย์ลังเทื่อก็สองเทื่อลังอาทิตย์ก็ได้
โอ้หลงบ่
หลง
<laughs> ถือ
หาตัวเจอแล้วพี่น้องผู้นี้แหละ
ถือจนนักนับหลงครับอีซี่ครับผมอืม
ผู้เจ็ดตัวคนละถึงจนสามสิบเจ็ดสามสิบแปดงวดเนี่ย
อืม อ่าครับ
อันนั้นเก้งงนดอกถือหลายๆอันน่ะ
เออเพิ่นไปใส่หรือผู้นี่
ยุดรอนี่ละว่าสิเมื่อบอกผมอยู่ว่างั้น
เตี้ย เตี้ยอ๋อครับผมเป็นจังไรพ่อ อ่าที่มามานี่เป็น มาซอยงานอีหยังของเพิ่น
มาซอยงานมาเฮ็ดอ่าปูดำ
อืม โอ
หัวหาหาเสียน
้ ครับผม
มาเฮ็ดซอยเพิ่นผู้ใดก็เฮ็ดบ่ได้ผู้ใดก็เชื่อมบ่ได้
เออ
ผมก็เลยมาขอคารวะเจ้งุนว่าเจ้ตุกว่า
เออ
เชื่อมเป็นบ่ซั่นก็พอได้อยู่ว่าซั่น
อืม ครับ
ท่านเจ้ามาเฮ็ดว่าซั่นบ่มีผู้เฮ็ดได้จักคนแล้วเดี๋ยวนี้ไปตายแล้วมันนั่นแล้วว่าซั่นแล้วว่า
เออ เออ
พอดีพอดีผมมาก็
อืม
มาคารวะเพิ่นแล้วก็ไปเชื่อม
อืม
เจตุบอกเฮ็ดนั่งร้านให้เราเด้ว่าซั่นผมก็บ่เฮ็ดนั่งร้านเราก็เชื่อมไว้ผมก็ย่างง้อมง้อมง้อมขึ้นไปเฮ็ดเทิงๆเลยเฮ็ดสามมื้อแล้วหาหัว
โอ้ สามมือแล้วหาหัวเลย
ครับเพิ่นเฮ็ดไว้แน่แล้วหัวผมก็มาตกแต่ง้ภายในสามมื้อมาตกแต่งหัวมา
โอ อ๋อ
ติดต่อหัวปูเขาก็ได้แล้วพอดี
ครับอืม อ๋อ
เพิ่นว่าบ่มีคนมาเฮ็ดเด้ว่าซั่นเจ้า
ครับผมอืม
สิหาคนได้บ่ได้พอได้อยู่ว่าซั่นต่างหลายอยู่ว่าผม้ก็เลยมาหาจนว่า
โอ ครับผมอืมอืม
เร่งมาทันสองอาทิตย์สามอาทิตย์นึงนี่นี่
เออ
ก็เลยมาแล้วซ้ำนี่ระดับนี้เกือบว่าแล้วเกือบว่าสมบูรณ์
ครับอืม เออ
ยังท่าสีนี่ล่ะท่าสีแล้วก็แปลว่าแล้วเลย
โอ้หัวเพิ่นเนี่ย
ครับทั้งมัดเลยทั้งท่า
ทั้งลำ ทั้งลำตัวเพิ่นเนี่ย
ครับถ้าท่าสีแล้วมันแล้วเลย
อ๋อครับผม
เพราะว่าผู้เอานางล้านออก
อืม
ขยับลงขยับลงแล้วก็
อืม
เฮ็ดไล่แล้วก็ท่าสีลงมาเรื่อยๆ
เป็นวันนี้เป็นยังไงพ่อตั้งแต่พ่อมาเฮ็ดไอ้เริ่มสัมผัสกับปูดำนี่
โอ้ยเราทำมันกับผู้ดำกับพ่อบ่เคยอยู่กินนอนเพิ่นละมาจังซี่ก็มาถวายมาหยังก็มาล่าเอาของ
โอ้ ครับ
น้ำเพิ่นละไปอยู่ไปกินบ่อึดบ่อยากจักเตีย
อืม เออ
ตั้งแต่ใครก็ได้จะละสามแผงผู้เดียว เพิ่นเอาให้แต่เพิ่นบ่เอาให้บ่เอาอิหยังตั้งสิ้น
<laughs> เออ ครับ อืม
เตียหัวหมูก็ได้ไปทีละหัวพุ่น
บ้าตัวอืมอืม
บ่อึดอยู่อึดกินน้ำปูดำนี่ล่ะน้ำยาบุญสุขนี่ล่ะผมก็ได้
เห็นว่า อ่า ครับ บ่ได้อึดดูอึดกิน
ครับ
ครับผมเพราะว่าบุญบารมีของปู่กับย่าเพิ่นซอย
ครับเป็นซอย
อืมครับผม
ก็เลยก็ได้สามตัวเรื่อยได้สองตัวเรื่อยแน่ก็
โอ้ต่อโชคลาภนี่ได้ตลอด
ก็ได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่ถึกแน่ด้ามสองงวดมันก็ถือบ่ถึกเลขแง่มันก็ถือ
ครับโอ้อืม ครับอืม
ต่างประเทศ
โอ
ไป้ต่างประเทศก็พอได้
เออ
แต่ว่างวดนี้มันออกแล้วพอดีก็เลย
เออ
นอนกลางคืนก็เลยฝัน ฝันมาได้กินของมักที่สุดคือผัดปลาดุก
โอ้
ผัดปลาดุกผมมักคักอีหลี
โอ้ของโปรดของชอบเลย
ครับ
อ
วันืนี้เขามาให้จานหนึ่งสูตรสวดโจโก้เลย
ม ครับ
โอ้ยมันคักแต่นอแนวกินถือใจว่าท่าน
อืม โอ้ถือของของมักเจ้าของ
ถือของมาจากของผมเลยว่า
อืม
ปลาดุกมันก็แปดเนาะเอาใส่จานมาจานมันก็เกตว่าท่านดอกผมผู้กินมันเป็นหาบัดนี้ผมเลยตีว่าเกตแปดหา
โอ้ โอ้
<laughs> เออก็ลองเมืองฮะมันแมน
อืม ครับผม อืม
ให้พิจารณาเอาผู้ฟังก็ได้แฟน
เออครับผม
<laughs> แฟนครับก็ได้
เมื่อเมื่อคืนนี่พ่อนอนอยู่ไส
มันขึ้นก็นอนอยู่บ้านล่ะ
บ่ได้นอนนี่น้ำเพิ่นบ่
บ่มันขึ้น
อ๋อ
มาแล้วก็กลับเนี่ยนะขึ้น
ปกตินี่ปู่ดำเพิ่นเคยไปหาพ่อบ่
ครับก็เคยไปหาหรอกลางเทื่อก็ไปแต่กินได้หยังเพิ่นล่ะกินยากินหยังไป
โอ้ กินหอมหุยหุยไปจังซั่นบ่
ครับกินดอกลำดวนไปหรอก
อืมครับผมอืม
<laughs>
อืมพ่อเพิ่นเคย
ขนาดมาแล้วก็เป็นอันใดหนึ่งจนได้มาพุ่นละ
โอ้คันบ่มา
ตึงตึงตั้งตั้งเออ
โอ้แสดงว่าเพิ่นไปดึงพ่อมาตลอดตัวนี่
<laughs> แม่น
ครับผมโอ้ อืม ไปดึงไปหาพ่อมาตลอด
ครับ
อืม และแต่ละครั้งพ่อนี่มาเฮ็ดเอ่อ
มาจัดแม่นเมิดจัดดอกไม้ธูปเทียนแนวอยู่แนวกินของสักการะนี่แม่นผมมัดผู้เดียวลังเทือ
แต่งมือวันพระวันหยังนี่พ่อก็มาซอยแตงซอยหยัง
เกือบ หลังๆนี่เกือบ ทางเนี่ย มาแตาศีลใหญ่ลงเทียนนะแม่บ้านบ่ค่อยสบายก็เลยบ่ได้มาทุกศีลตะกี้มาทุกศีลเลย
โอ้ครับผมอืมอืมอืม อืมคือเอ่อคือคือสุขภาพเขา
ว่ามาประจำเลยมัน เออมาแล้วเพิ่นก็ปล่อยแล้วผู้เดียวจัดการหมดมีดอกไม้มี
นะ
น้ำแดงน้ำ
อืมอืม
ธรรมดาเนี่ยแม่นผู้เดียวเนี่ยล่ะจัดการหมด
ครับผม อืม แสดงว่าปู่เพิ่นเห็นพ่อเฮ็ดมาตลอด
ครับ
เพิ่นก็เลยซอยสู้มาตลอด
ครับ
อืม
ว่าผู้อื่นเฮ็ดบ่ได้ล่ะอัน
ครับ
หัวเสียนเพิ่นน่ะ
หัวพญานาคเนี่ย
เออหัวพญางูใหญ่เนี่ยบ่มีผู้เฮ็ดได้นอกจากผมเฮ็ดได้ผู้เดียว
โอ้ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้บ่พ่อ
แบบนี้ล่ะ
เฮ็ดแบบเดียวกัน
ครับ
อืม อืมโอ้ อืม
เกตุเลยว่าแม่นแล้วว่ามีผู้นี้ล่ะที่เฮ็ดให้ว่าซั่น <laughs> ยามมื้อเช้าก็เลยมาคารวะเพิ่นก็เลยเฮ็ด
เออ ครับผมอืมอืม
ก็เลยได้เฮ็ดอยู่สามมื้อจบ
อืม
ผู้เจ้าก็เฮ็ดปูนเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเรื่อย
ครับอืม
เอาซ้ำนี่เนาะ
อ่ะ เอาเจ้าฟังมีอย่างไรพ่อยังบ่ทันได้อิ่มนี่นี่แหมกำลังฟังอยู่
เออ
เอี่ยมรวด
เออ
ตัวใดก็
เออ
เช็คเช็ค
อันตัวไหนล่ะอันที่ว่าฝันก็พ่อ
พ่อฝันได้ตัวใดก็
ตีตีตีเป็นเจ็ดแปดห้าละ
เจ็ดแปดห้าอ่าพ่อคนฝันฝันว่าได้อยู่ได้กินคักมันบ่
พ่อยังก่อนฮะ พ่อ
พ่อมงคล
พ่อมงคล
พ่อมงคลเนาะ
เออพ่อมงคล อืม
บ่เคยฝันลักษณะนี้เทียบ่พ่อ
เคยฝันหลายเที่ยลังเที่ยอาจารย์บินหมดสวดหมอไหวหมดมื้อนี้
พ่อพ่อตีเป็นตัวใดก็
มอบหม้อหุงข้าวใช่ไหมครับคุณครูฝัน
งวดนี้พ่อตีเป็นตัวใดก็
ที่เป็นเจ็ดแปดห้า
ครับขอหม้อทำอย่างอื่นไม่ได้ต้องกิน
เจ็ด
เออฝันมาได้กิน
สุกี้อย่างเดียวนะ
กินนี่
ของมัก
แปด
ยังก็พ่อ
เออ
กินปลาวะติ
เพราะว่ามันเป็นหม้อสุกี้
ไปกินปลาดุกผัดที่ผมมักที่สุดผมไปกุมว่าผมไปกินอันนี้ไปจำไปร้าน้เขา
ผัด โอ โอ้โอ้เขาไปในร้านได้ยังอีพ่อต้องสั่งอาหารคือ
อันมันบ่เหมิดมันเอาไปแต่อาหารผมมันเหมือนกันหมู
โอ้
<laughs> ส่วนมาก
<laughs> เออ
หาลองเมืองเนาะ
ครับผมอืม
ต่อไปเป็นแนวทางครับ
ให้พิจารณาพิจารณาเอาผู้ฟังก็ได้
อืม ครับผมให้ ครับแมนอยู่ครับ
เอฟซีก็ได้
อืมต้องพิจารณาเอานะครับเนาะเดี๋ยวให้อ่าทางทีมงานเพิ่นลอก
ครับ
อ่านั่นก่อนกำลังขมักเขม้นอยู่
เจ็ดแปดห้า
เออ
ตัดเอา
เออ
ตัดเล่นเอาพี่น้อง
ตัดเอาก็มีเท่านั้นละมีเจ็ดแปดเจ็ดห้าแปดห้าเท่านั้นละ
ตัดเอาก็สิมีเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดห้า
อืม เออ
แปดห้าพี่น้อง
โอ้
แต่ว่าน้อยเมื่อวานเมื่อวานมันก็ออกอีกแล้ว
โอ้เต้
เอา
ออกไปแล้วบ่พ่อ
ออกแล้ว
ผมคุณดาราเอาห้ารางวัลนะครับ
ฮะให้พ่อเขียนมันไหม
ถ้าถ้าจับเป็นของชื่อตัวเองถือว่าสละสิทธิ์นะครับ
เดี๋ยวสิลืมไว้เด้ขั้นพ่อเขียนไว้ อืม เอา เบื้องหน้าแล้วรอของพ่อมงคลไปก่อนครับพี่ครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันพี่น้อง
อืม เอ่อคนหล่อพ่อมงคลนะครับเนาะ
สามตัวนี่พ่อฝันว่าจะได้หรอฝันว่าจะกินได้ใหญ่จริง
ฝันว่าได้เขาปัดจานปลาดุกผัดมาให้เต็มสวดโจกโอ้ยป้าดเขาเรียกของมักแต่ว่ามาให้แท้ว่าสนว่า
อืม
อ๋อ
ผมก็กินเราจนว่าอิ่มแปบไปแล้ว
เออ ฝันจองวันเลย
ครับต้องวัดขึ้นมือแรกออกเลย
โอ้ ฝันในขึ้นหลังไฟออกแล้วก็มาฝันต่อเลย
พอดี มือนี้ละฝันเรียกออกมือนี้มันแรงกับฝันต่อเลย
โอ
อืม้
จีออกมาเป็นเจ็ดแปดห้า
ครับ
โอ้พี่น้องไปจัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อรถแบบแนวทาง พอมงคล
ครับซุ่ม
บ่หลายตัว
มันโอปอมาอย่างนี้จับผมไปรถ <laughs> ไปนี้ไปไหนก็พอไป <laughs> ต้องได้คุยกันรถทุกครั้ง
เรียกว่าหลายตัวแล้วพอเนาะ
หลังๆบ่ค่อยได้เห็นกันกับพ่อไหวก็ได้
เรียกว่าหลายตัว
ครับเท่านี้ล่ะ
เรียกตัวเดียวขอหลอดไปจัดเอา
ก็ถือว่าเป็นฝันตองก่อนนะพ่อเนาะ
ได้ได้ยินชื่อแล้ว
เพราะว่า หลังสลากกินแบ่งออกงามขึ้นฝัน
นะครับ
ครับ
มาเลย
แนวทางสลากกินแบ่งเลยครับ
ได้กินตองก่อนเลย
ติดต่อรับที่ข้างเวทีเลยนะครับได้ยินชื่อ
ครับ ต้องวัดเลย
โทษพี่น้อง
ของท่านแล้วนะครับ
โอ้เอาแบ่ง
เป็นตาแมนก็ยังว่าเอา
ฮะ
เป็นตาแมนก็ยังว่า
โอ้
ฝันเดียวเดียวเลยมันมาพอ
ครับ จบเดียวเลย
สองตัวนี้พ่อมักตัวไหน
สองตัวก็มักแปดหานละ
แปดห้าอืมครับผม
มักคักๆเลยล่ะตัวนี้
อ่า
ถือรู้อีกตั้งหาก
อ่ามี
อืม
ตัวนี้
โชคนำเลขตัวนี้ตลอด
ครับ พ่อได้อยู่ได้กินน้ำเขาตลอด
อืมสองตัวมากแปดหา
ครับ
สามตัวกับหางเดียวขอหรอ
หางเดียวพอหรอ
ง่ายๆเสียงเบิ่งเอาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้อง
ครับอืม อ่า ครับผมอ่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
โอเคทุกท่านครับ
อืม
ให้พ่อมันถือไว้
อ่ะ
ครับพอ
จับเบิ้ง
ถือให้แน่พ่อ
พ่อมันจับให้เบิ้งพี่น้อง
เอา
อืม
เบิ่งเด้อว่าพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดมักก็เลือกเอา
อืม
พิจารณาเอา สนับสนุนสลากกินแบ่ง
ครับเจ็ด แปดห้าครับผม
ครับผม เป็นความฝันพี่น้องเพิ่นมาแบ่ง
อืมอืม
ครับ
ปันให้พี่น้องเด้อ
นะครับขอบคุณท่าน
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมีโชคมีหมานตลอด
ผู้บริการนะครับ
อืมครับ
ฝันจังซี่เพิ่นก็เว้าตามความฝันเพิ่น
ครับ
สามสิบแปดงวด
ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เออ
ถ่ายรูปสัก
เห็นบ่ล่ะพ่อ
นะครับ
อืมเออข้างงาดอกไม้ เอออ่าเอา
คนมีโชค
แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผมสำหรับแนวทางของพ่อมงคลเนาะครับเนาะ อืมครับอ่า
จะมีโชคมีหมานำกัน
ครับผมอืมเพิ่นได้ตลอด
ค่ะ
อ่า
ได้เรื่อยๆมา <laughs> ได้มาเรื่อย
อืม
ได้มาเรื่อย
ๆได้อยู่ได้กินน้ำเพิ่นนี่ละบ่อยู่อื่นบ่อย่างปูกับยานี่ละ
ค่ะ
เอา
มันมายังไงเพิ่นก็เว้าถึงตลอดอยู่เพิ่นบ่เห็นคนก็ได้
ๆไปบารมีปูญาเพิ่น
ครับผมเอาแคปหน้าจอ
ว่าได้กินเลย
ครับ เอฟ ซี ครับผม
โอเคเนาะครับผมสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสดีครับผมพ่อ
ั บ
ขอบคุณพ่อ
อ่าครับ เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับสำหรับของพ่อมงคลเนาะครับเนาะมือนี้ครับ เอฟ ซี ครับอืมพ่อมงคลนะครับเนาะเข้ามาเป็นร้อยๆงวดท่านผู้เพิ่นติดตามผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับผมเอาอ่าโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
ผ้าห่มนะคะ
อ่า
เห็นหรือยังคะ
นะแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
หม้อหุงข้าว
อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็สิได้ขอลาลงไว้เพียงส่ำนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม
คุณครูมากคุณครูปวริศเนี่ย